เอ้าก็กูแบบโกหกไม่เนียน
หนูนับถือศีลห้า
เอ้า มันมีมันมีแรดด้วยเหรอ
มี
มี
นี่ควายนี่กูเป็นควายดีกว่า
เอาวะ
นี่ไงกด V เพื่อพูด
เสียงไมค์หนูดังปะ
ฮัลโหล
โล
โลโลโล
เออดังดีอยู่ชัดเจนอยู่
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
เอาเอามันจะได้ยินเสียงเลยนะสรุปเราต้องปิดไอ้นี่ไว้อย่าดิดคอร์
อ๋อ
เฮ้ยมันหันจอได้
ทำไมกระตุกจังวะเนี่ยเกม
เราเห็นหน้า <laughs> เราเห็นหน้าหัน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เวลาเราสายหน้า
อ่า
ฮัลโหล ปากขยับไหม
ขยับ
ไหนพูดหน่อย
ขยับขยับ
<laughs> ขยับจริงด้วย
ใช่เหรอ
เจ๋งเจ๋งอันนี้ทำอะไรวะอ๋อ
อะไรอ่ะ เขาให้ลง
อันนี้ตาใครตา
หนูไม่มีคิงหรอกพี่รู้
เทิร์นน้องอ่ะเทิร์นน้องเทิร์นน้อง
ตากูเหรอ
ไอเซนจับเลยไอเซนน้องไม่มีคิงมึงเชื่อกู
อ๋อ ใช่เหรอวะ
เชื่อกูไพ่แรกมันจะลงเฟกๆไปก่อน
เขาปิดใบดิสแล้วอ่ะ เอ้ยอย่ารู้เยอะ
เชื่อกู
ไม่ใช่จริงๆนะ
เอววะ
มึงดูปากกูเซนกูมีคิงสามใบ
อะไรอ
เออ
ปิดไมค์ดิสแป๊บหนึ่ง
เช็ค เช็ค
เช็คยังไงวะ
หนูมีคิงสองใบ
King. ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ควาย
เอ้า มันลงไปแล้วอ่ะมันมีเวลา
มันมีเวลาจับสามสิบวินะพี่
มันเช็คตัวไหนวะ
มันขึ้นอยู่ขวาบน
ไม่รู้
ไม่มีหรอ
เอาเหอะ
อ๋อมีอยู่แต่ไม่ได้ดู
พี่ทำดูหน้าหนู
มึงดูมึง มึงดูตามันดิ
King.
เฮ้ย
<laughs>
slayerboy slayerboy fake แล้ว
เออ
เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
slayerboy fake แล้ว
ไม่น่าใช่มั้ง
เออ
Liar.
คิงอยู่กูต้องสองนะเว้ย
เอ้ย
เอาแล้วใช่ด้วย
<laughs> ไอ้ควาย
Bold move.
ชิบหายละ
Dumb, but bold.
เฮ้ยเสียงใจเต้น
อ้าว แล้วทำไมมันหันมาหากูอะ
พี่ จับเวลานั้นอะ
ควีน
แล้วทำไมมันหันไปทางมึงวะ
ควีนว่ะ ไม่ทำไมมันหันไปทางทำไมมันหันไปทางเซนอ่ะ
คืออะไรวะ
โอ้โหเว้ยกูบอกเลย
ควีนอยู่กูอย่างเยอะอะเต็มมืออะ
Queen.
อยู่กี่ใบ
มีอยู่ใบเดียว
อ่ะตาคุณอ้ำละ
ไอตีไม่น่าได้ลงคิงมั้งน่ะเอ้ยไม่ได้ลงควีนมั้งน่ะ ดูจากตาแล้วแม่งล็อกแรกล็อกแรกนะ
แต่แบบส่วนใหญ่จะลงน้อยๆอันแรกก่อนแล้วก็เหลือไว้ save
Queen.
เฮ้ยใช่เปล่า
Queen.
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่นี่เป็นสูตรนี่เป็นสูตรจริง
มึงจับจับเลย
เฮ้ย
มึงจับเลยมึงเชื่อกู
ไม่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 
มึงจับเลยควีนอยู่กูสองใบควีนอยู่กูสองใบ
พี่จะมามองมันอยู่กับหนูใบ
ใช่เหรอวะ
กูลง
เดียว
กูลงควีนไปเมื่อกี้ ตอนนี้กูเหลือสองใบ
อยู่กับหนูใบเดียวหนูว่าน่าจะใครสักคนที่ลงทีหลังก็ไม่มี ไม่อยู่กับพี่สองใบเลยนะ
มึงดูตามึงดูตา
Liar.
นั่นไงกูบอกแล้ว
Amateur, I juggle a dozen of lies every day.
ไอ้เซนหันปืนไปทางอื่นดิไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยมันมัน
กด A กดกด A กับ D กับกูตายครับ
รอดตัวไปนะ
นี่คืออะไรแจ็คอะ
เว้ย เต็มมือ
ใช่เปล่า
มึงดูตายเหี้ยเซน
อีกแล้วโอ้โห
ตายเหี้ยเซนไม่งไม่เชื่อ
ลงลงไปเถอะลงลงไปเถอะ
ดูดิ
ตาจิ้งจอกเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วว่ามีแต่การหลอกลวง
เฮ้ยลงลงไปเถอะ คือคืออะไร มันคืออะไรลงลงไปเถอะ
อะไร
ใช่เถอะ
เออเออ แล้ว
Liar!
ใช่แหละ
แต่พี่แล้วแต่พี่
ชิบหายละ
ลงแบบเงียบๆ
Amateur, I juggle a
หนู
อ่ะ
dozen of lies
เบื่อ
ลงแบบ
every day.
มาก
เงียบๆอ่ะ
หันไปทางมันซี่
ยังไงยังไง
อุ้ย
เฮ้ย
อืม เรียบร้อย
โดนไงโดนไง
Queen.
เฮ้ย
อืมควีนแหละ
มีกี่ใบเราอ่ะ
เอ๊ะใช่เหรอ
Queen.
มึงเชื่อใจกูเปล่า มึงเชื่อใจกูเปล่า
อื ม อยู่แล้ว
กูแย่แล้ว กูแย่แล้ว
Queen.
อ้าว
กูแย่แล้ว
วีนลงสองใบอย่างนี้วีนลงสองใบอย่างนี้
เอาดิ
อ๋อเออ
เอาดิ
Queen.
เอออ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยใช่ใช่เหรอวะก็ไม่น่าใช่นะ
ใช่เหรอวะ ใช่ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
ก็ไม่น่าใช่หรอก
Liar.
<laughs> โดนกูแล้วไอ้สัตว์
อ้า
อ้าว
ว
ปืนกูด้าน
All right, all right. You got me.
ไม่นะปืนกูด้าน
โอเค
Huh?
อืมรอดไป
รอดไป ใช่ใช่ใช่
เต็มมืออะจริงอะเต็มมือ
อ่า
King.
อ่า
เฮ้ยอย่างเงี้ย
ไอ้ดิ
ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
ยิงลงสองใบแล้วอะ ยิงลงสองใบแล้วอะเออ
เออ คิดว่าไงวะ
มีเปล่ามีเปล่า
ตี
King.
เอ้ย
เฮ้ยเขามีด้วยเหรอวะ
อะไรเนี่ย
นี่ ถ้างั้นคุณก็อาจจะตายนะถ้าคุณกดกดนะ
King.
อืมเอ้ยมีคิงกันหมดเลยเหรอวะไอ้ใช่ใช่ใช่เหรอวะเนี่ย
อ่ะเช็คดูดิก็เช็คดูสิ
เช็คดูเช็คดูเช็คดู
ก็เช็คดูก็เช็คดู
เหี้ย
เออเอาเอาเลยเอา
เหี้ยไอ้พูดพูดอย่างนี้
ก็เช็คดู
เอากด X กด X เลย มึงโดนละเซนมึงกด X อ่ะ
King.
อ้าวตี
ก็เอ้ยกูก็ตายดิ
ตี
ไม่ตายหรอก
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ยิงหมดโตะแล้วยิงหมดโตะแล้ว
เอาดิ มึงคิดว่าไงเอ้า
ยิงหมดโตะแล้ว
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
แต่การเมื่อกี้เนี่ย กูลงควีนเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
กูลองใจพวกมึงดู
อื
King.
ม กูว่าเรานี้มันหลอกละ
Liar.
ไม่หรอก กูจะหลอกได้ยังไงคุณน้ามึงโดนละเนาะ
ไงโดนไปดิ
อะไรนี่มันโตคิง ไอ้ตี
Bold move.
เออ
Dumb, but bold.
เออเอาดิ
ไม่ตาย
ตายไปซะไอ้ควาย
โดน อื
เอ้า
นี
ม
่ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของเราสองคนแล้วว่ะเห็นเลย ไม่มีทางเลือกเหมือนกันว่ะ
มันจะได้ยินเสียงไหมวะ
King. Liar.
ทำไมวะ
จับเลย
เอ้ย
ไอ้เชี่ยเชออสอีก
คือการ์ดอะไรอ่ะ
ไปมึงก็กูอ่ะ
Let's wreck this place.
กูคือ number one
Six and a half hours later.
เมื่อกี้หนูโกหกไม่เก่งอ่ะ แบบ
เออเรีย
พุทธเจ้ามันออกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียไอ้สัตว์เชงเต็มมือกูเลยเหี้ยมึงกล้าหลอกกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูไม่มีคิงสักตัว
อืมกูบอกเลยนะตาเนี้ย ตาแรกมีคนโกหกเว้ย
King.
นี่ไง
ว่านี่แหละคนหนึ่ง
นี่ไง นี่ไง
แล้วแต่เหอะแล้วแต่เหอะ
Liar.
ใช่เหรอ
ว้า
อ้าวโกหกจริงด้วย
แล้วทำไมเป็นหนูตลอดเลยอ่ะ
คิงอยู่นี่ไง
คิงอยู่ เต็มมือ
Lying doesn't look good on you.
กูเลยสามใบอ่ะไอ้สัส
ถ้าหนูตายนะราวแรกนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เรียบร้อยครับ นอนรอยาว
เอ้าแล้วจริง
ๆโอ้โห
บ้านหนูมันไม่มีคิงเลยอ่ะ
ชิบหายยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
อ่ะ
โคตรโคตรเหี้ยเลย
จีเชื่อใจผมปะเชื่อใจผมปะ
เชื่อเชื่อ
เชื่อใจผมปะ
King.
เกมที่แล้วผมยังไม่เคยกด
นะ โดนจริง
liar ใครเลย
เชื่อใจผมปะ
King.
นะไอเซนกูว่าตานี้แม่ง เขา ไม่ได้ ยิงคิงจริงคิงเต็มมือกูอีกแล้วตอนเนี้ย
ใช่เหรอวะ
เออ
แต่ไอเซนไม่มีเว้ยไอเซนไอเซนแหม่มเว้ยแหม่มแยกเว้ย
เออ
เซนไม่มีล็อตคิงอ่ะ
King.
เนี่ยมันโกหกคุณอ้ำ คุณอ้ำครับ
ใช่ใช่ โกหกนะเว้ยมันก็ลองเปิดดูก็ได้เอาจริงๆอะ
ใช่คุณอ้ำครับ เปิดเลยครับ
King.
อืม ถือว่ารู้
King.
หมดหมดแล้วไอ้ชิ
อันอันนี้หมดละอันนี้อันนี้อันนี้หมดจริง
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
Liar.
มึงโดนกูละ
อ้าวเหี้ยต่ำตอไอ้สัตว์
The bull's loose. Now who's ready to get crushed?
มึงโดนยิงเอง
มึงจ่อมาที่หัวกู
แล้วแต่ ตีสามารถยิงซ้ายหรือขวาก็ได้นะ
อืม อืมยิงไอเซนนี่แหละไม่โดนไม่ตายหรอก อืม
อืม
ผมไม่ใช่นัดนี้
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ มันปูทางมาให้กูชนะวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงไพ่สิ
คุณดูมั่นใจนะ
ลงไพ่สิ
มันสลับไพ่ยังไงวะ
กด
ยังไง
กด spacebar
กด spacebar มันเลือกต้องกด A D สลับซ้ายขวา
Queen.
กด spacebar เพื่อเลือกแล้วก็กด E โยนไพ่
อ๋อโอเค รู้ละรู้ละรู้ละ
อ่า
Queen. Queen.
ยังไงเฮ้ย
queen ก็มีแค่ใบเดียวนั่นแหละ
มันยังมี
ใช่เหรอ
คิวได้ยังไงวะ
queen ไม่ใช่คิว
มึงมีกี่ใบ
กูมีสองเลยนะเว้ย
อยู่ อยู่กับกูมีก็อยู่กี่อยู่กูก็สองใบ
เอ้ยใช่เหรอวะ
จริงเหรอ
เออ
เอ้ยเอาจริงเหรออย่างนี้
Liar.
<laughs>
นั่นไงมันอยู่กับกูสองใบจริงใบแรกกูลงคิงด้วย
Oh, sweetie. Lying doesn't look good on you.
นัดแรกมึงไม่ตายนัดนัดที่สองกูก็
ยังไง
เหี้ยปืนพี่
ไม่ตาย
ก็รอบดู
เขาน่าเดียวตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอก
มึงโดนแน่
ไม่ตาย นั่นไงบอกแล้ว
อื ม
Queen.
เฮ้ย ควีนจริงเปล่า
จริงใช่เปล่าอืม
จริงดิ
ควีนจริงเหรอ
เออเอาดิ
มั่นใจนะ
ไม่ ไม่มีควีนเลยวะ กูลงไพ่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยได้ไหมวะ
ได้แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนเลย
อืม
ได้
Queen.
อ่ะกูลงใบนี้แหละใบอะไรไม่รู้ม่วงๆอ่ะ
อืม
ลองลองเปิดดูก็ได้นะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อืม
ใช่เหรอ
Liar.
อยู่กับกูไอ้สัตว์
เอา
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
Just like she was.
อ้าว ไม่ตายนัดแรกไม่ตายแล้วคุณน้ำคุณยิงผมดิ คุณยิงใครอ่ะ โอเค
อืม
อุ้ย
ตากูเนี่ย
ฝันเจี๊ยบ
อืม
Queen.
เซนโกหกเว้ยคุณน้ำ
เฮ้ย
ควีนอยู่กับผมสามใบเว้ยคุณน้ำ
ใช่เหรอ
จริงหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่แล้วมันอยู่กับคุณใบหนึ่งไอเซนไอเซนโกหกเว้ยคุณน้ำ
มันอยู่กับกูสองใบนะเว้ย อันนี้มันอยู่กับกูสองใบจริงๆมึงเชื่อกู
คุณน้ำ
Queen.
มันอยู่กับผม
มึงเชื่อกูเว้ย มันอยู่กับมึงได้ยังไงมันมีกับกูสองใบ
Queen.
ไอ้กูคือกูไม่เชื่อมึงไง
มันอยู่กับกูสามใบ
สาม
Liar.
ไหนสามใบกูอยากดู
โอ้โหเชี่ยเขียวดิสัตว์
มึงก็มาดิ
<laughs> เอาเถอะเซน
ไปดิ
งั้นเนี่ยกูอะยิงได้แน่นอนเซน
มันเว้ยมันเชื่อกู
กระสุนมันอยู่ในรังเพลิงเว้ย
เพราะมันมันอยู่กับกูควีน อะ
Only thing left now is darkness.
เออ
ก็มาดิ
ตายยังไงกัน
เฮ้ยควีนจริงเปล่า
เอาไป
ฮะ
ควีนป้อมควีนป้อมอืมกูไม่มีควีนเมื่อกี้กูลงไปแบบแบบคิงอะ
ควีนจริงเปล่า
ลงไปอย่างนั้นแหละ
Queen.
อืมเอาไป
อ้าว มันจะมีได้ไงไอเซน
อืม ก็ลองดู
Liar.
เฮ้ย อื
<laughs>
ม
Us.
ทำไมวะ
ก็เพราะบนมือกูมันมีแต่ควีนไง
เนี่ยมันอยู่กูด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอาไปก่อนควีนตัวแรก
Queen.
ควีนเหมือนกัน
เฮ้ยใช่เหรอวะ
อืม
ขอขอลองหน่อยดิ
Liar.
เหี้ย
ขอลองหน่อยดิ
Oh, sweetie, lying doesn't look good on you.
อย่ามองผมผมตายแล้ว
ยิงหัวมึงอ่ะ
ได้ยินเสียงเราเหรอ
อื้อหือเก็บสาม
เฮ้ย
ตายหมดเอาวะ
ไอสัตว์
ชิว
ความเทีย